สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าวันนี้เราก็อยู่ในรายการพูดคุยเรื่องราวในวันอาสาฬหบูชานับที่ไม่ค่อยมีสอนในห้องเรียนสักเท่าไหร่ในคลิปที่แล้วผมก็พูดถึงเรื่องสิบเรื่องที่สำคัญในวันอาสาฬหบูชาจะเป็นเรื่องราวที่ห้องเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่นะครับและแน่นอนว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวโดยย่อของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่าแต่ละท่านเนี่ยมีประวัติและที่มาที่ไปอย่างไรนะมาเจอกับเจ้าชายสิทธัตถะได้อย่างไรส่วนมากในห้องเรียนก็จะท่องชื่อกันไปใช่ไหมว่าแบบเออพระโกฏัญญะเห็นธรรมก่อนจากนั้นสี่คนก็บรรลุธรรมในเวลาต่อมาในห้องเรียนก็เอาไปกาคะแนนสอบแค่นั้นใช่ไหมครับดังนั้นในวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทีละคนกันเลยกันแล้วกันนะครับ ท่านที่หนึ่งชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้เกิดในสกุลพราหมณ์อยู่ในบ้านสกุลโทนวัตถุซึ่งอยู่ไม่ห่างจากกรุงกบิลพัสมากนักเมื่อเจริญวัยขึ้นมาก็ศึกษาคัมภีร์พราหมณ์จนจบไตรเพทจากนั้นก็สำเร็จวิชาทายลักษณะในเวลาต่อมาโกณฑัญญะพราหมณ์ได้รับเชิญเข้าพระราชวังของพระเจ้าสุทโธทนะโดยอยู่ในคณะพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดคนเพื่อมาเลี้ยงภัตตาหารครับพราหมณ์เจ็ดคนได้ทำนายเหมือนกันว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดเป็นพระราชาและถ้าออกบวชจะได้เป็นมหาศาสดาโลกมีแต่โกณฑัญญะเท่านั้นที่ฟันธงว่าเจ้าชายเนี่ยจะได้ออกบวชแน่นอนครับถ้าแม่พระเจ้าสุทโธทนะไม่ยอมแพ้ที่จะทำให้สิทธัตถะได้เป็นกษัตริย์ให้ได้โกณฑัญญะพราหมณ์ก็เลยตั้งมั่นว่าเมื่อไหร่ที่พระกุมารออกบวชเนี่ยตนก็จะตามไปด้วยครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ออกบวชแล้วก็บำเพ็ญทุกกริยาโกณฑัญญะก็ได้ชวนลูกๆของพราหมณ์ที่เคยทำนายให้เจ้าชายสิทธัตถะทั้งสี่คนเพราะว่าพราหมณ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยตายหมดแล้วครับดังนั้นลูกๆทั้งสี่ของพราหมณ์ก็เลยออกบวชกับพระโกณฑัญญะด้วยกันและตามไปคอยช่วยเหลือเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อเวลาผ่านไปหกปีเจ้าชายสิทธัตถะก็กลับมากินอาหารใหม่จนปัญจวัคคีย์เนี่ยตีจากไปเพราะเห็นว่าสมณโคดมเนี่ยเป็นผู้มักมากหลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้สองเดือนต่อมาก็มาแสดงธรรมจักรในวันอาสาฬหะครับพระโกณฑัญญะเนี่ยก็เป็นพระภิกษุรูปแรกจากนั้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็บรรลุอรหันต์เมื่อได้ฟังอนัตตลักขณสูตรเรื่องราวของสูตรนี้ก็สามารถฟังได้ละเอียดในคลิปเรื่องสำคัญในวันอาสาฬหบูชาได้เลยนะครับหลังจากที่ทั้งห้าท่านเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้วพระพุทธองค์ก็ให้สาวกทั้งห้าแยกย้ายกันไปโปรดมหาชนส่วนพระพุทธองค์ก็ไปอย่างแคว้นมคธที่เขตการปกครองของพระเจ้าพิมพิสารส่วนเรื่องของพระโกณฑัญญะเนี่ยไม่ค่อยมีปรากฏอีกเลยครับเพราะว่าท่านเนี่ยธุดงค์ในป่าเป็นวัดไม่ออกมาในเมืองให้ใครพบเห็นมากนักและไม่ปรารถนาให้อัครสาวกเบื้องขวาแบบพระสารีบุตรเนี่ยมากราบไหว้ตนเนื่องจากว่าพระเนี่ยเขาไหว้กันตามพรรษานะครับแม้ว่าพระสารีบุตรจะเก่งรองจากพระพุทธเจ้าแต่เนื่องจากว่าท่านอาวุโสมากที่สุดเมื่อพระสารีบุตรได้พบกับพระโกณฑัญญะก็แสดงความเคารพในฐานะที่ท่านโกณฑัญญะเนี่ยเป็นพระที่อาวุโสมากที่สุดครับดังนั้นพระโกณฑัญญะได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้ยอดเยี่ยมในด้านผู้รู้ราตรีและก็หมายความว่าเป็นผู้เก่าแก่และอาวุโสมากที่สุดสามารถแนะนำให้คนอื่นได้และได้รับการนับถือในฐานะ พระสงฆ์องค์แรกของศาสนาพระพุทธเจ้าโคดมครับหลังจากนั้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านได้กลับไปอย่างบ้านเกิดและให้ปุณณมานพหลานของท่านเนี่ยบรรพชาเป็นพระภิกษุจากนั้นก็ทูลลาพระพุทธองค์ไปอยู่ป่าและก็ปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าไม่นานนะครับ ภัททิยะในสาวกของพระพุทธเจ้าจะมีพระที่ชื่อภัททิยะถึงสามองค์ด้วยกันนะครับได้แก่ภัททิยะหนึ่งในปัญจวัคคีย์องค์ที่สองก็คือลกุณณตกะภัททิยะผู้เลิศทางด้านเสียงอันไพเราะและพระภัททิยกาลิโคทาบุตรเถระเป็นผู้เลิศทางด้านการเกิดในตระกูลสูงครับแต่ในที่นี้เนี่ยหมายถึงพระภัททิยะที่เป็นปัญจวัคคีย์ท่านเองก็เป็นบุตรของพราหมณ์ที่เคยทำนายให้กับเจ้าชายสิทธัตถะเช่นกันครับประวัติก็จะคล้ายๆกันกับปัญจวัคคีย์คนอื่นๆคือก็ได้ติดตามพระโกฏัญญะและได้ตีห่างเจ้าชายสิทธัตถะไปอย่างป่าอิสิปตนมฤคทายวันพร้อมกันหลังจากนั้นพระภัททิยะก็เป็นภิกษุองค์ที่สองของพุทธศาสนาหลังจากได้ฟังธรรมชื่อปกิณกะเทศนาในวันแรมหนึ่งข้ามเดือนแปดฟังเสร็จก็ได้บรรลุโสดาบันหลังจากนั้นก็ได้ฟังอนัตตลักขณสูตรก็บรรลุอรหันต์พร้อมกับปัญจวัคคีย์คนอื่นๆครับส่วนประวัติส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่าท่านมีอายุพรรษาเท่าไหร่ปรินิพพานที่ไหนอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยชอบสงบวิเวกเหมือนกับพระโกณฑัญญะครับผม พระองค์ที่สามมีชื่อว่าพระวัปปะเถระเป็นบุตรในตระกูลพราหมณ์ในเมืองกบิลพัสพ่อของท่านเนี่ยก็ได้รับเชิญไปทำนายเจ้าชายสิทธัตถะอีกคนครับและบิดาก็ได้สั่งเสียให้ออกบวชตามพระพุทธองค์หลังจากตรัสรู้แล้วก็เหมือนกับพระภัททิยะท่านก็ตามพระโกณฑัญญะไปเรื่อยๆพระวัปปะก็เป็นคนที่สามที่ได้ดวงตาเห็นธรรมหลังจากที่ได้ฟังปกิณกะเทศนาเป็นพระภิกษุรูปที่สามในวันแรมสองข้ามเดือนแปดและเมื่อได้ฟังอนัตตลักขณสูตรก็ได้บรรลุอรหันต์เช่นกันเรื่องราวของพระวัปปะที่เหลือก็ไม่ได้รับการกล่าวถึงในพระไตรปิฎกอีกเลยครับรู้แต่ว่าท่านเป็นกำลังสำคัญรูปหนึ่งในการประกาศศาสนาและก็ปรินิพพานอย่างสงบครับ องค์ที่สี่คือพระมหานามะอันนี้ก็อย่าสับสนกับมหานามะที่เป็นเชื้อสายของศากยวงศ์ที่ครองเมืองกบิลพัสนะครับมหานามะคนนี้อยู่ในปัญจวัคคีย์เป็นบุตรของพราหมณ์ที่มาทำนายเจ้าชายสิทธัตถะอีกคนครับจากนั้นก็ออกบวชและติดตามโกณฑัญญะไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับพระปัญจวัคคีย์คนอื่นนะเมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมจักรก็ได้เป็นพระสงฆ์รูปที่สี่ของพุทธศาสนาในวันแรมสามข้ามเดือนแปดหลังจากที่แยกจากพระพุทธองค์แล้วก็ไปเผยแพร่ศาสนาเรื่องราวของพระมหานามะที่สำคัญก็คือการโปรดจิตตคฤหบดีเป็นฆราวาสผู้เลิศทางด้านธรรมถึกครับจิตตคฤหบดีนี้ขอเล่าย่อๆว่าเป็นเศรษฐีในนครมัชฌิกาสันทะในแคว้นมคธจิตตคหบดีก็ได้ตำแหน่งเศรษฐีจากพ่อในเวลาต่อมาเนี่ยก็เห็นพระมหานามะท่านเห็นว่าสมณะผู้นี้ทำไมมีความสงบเสงี่ยมนะฮะสง่างามน่าเลื่อมใสก็เลยรับบาตรแล้วก็นิมนต์มาที่บ้านและถวายภัตตาหารตามสเต็ปครับจากนั้นก็พาท่านไปยังสวนชื่ออัมพาตกวันและก็สร้างกุฏิถวายมหานามะจากนั้นก็นิมนต์ให้ท่านไปอาศัยเพื่อรับบิณฑบาตในเรือนของตนพระมหานามะก็ได้ตรวจอุปนิสัยของจิตตคหบดีชาติก่อนตอนที่จิตตคหบดีเกิดในสมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ชายคนนี้เคยเป็นนายพรานเนื้อมาก่อนครับก็เลยรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเหมาะกับกรรมฐานรูปแบบอาการสามสิบสองในการเห็นร่างกายเน่าเปื่อยนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์พระมหานามะก็เลยแสดงธรรมให้ตรงกับจริตของจิตตคหบดีจากนั้นเศรษฐีคนนี้ก็บรรลุเป็นโสดาบันครับและที่สำคัญจิตตคหบดีเนี่ยเป็นฆราวาสด้วยต่อมาเศรษฐีคนนี้ก็ได้เป็นพระอนาคามีหลังจากได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรในภายหลังพระศาสดาก็เลยยกให้จิตตคหบดีเนี่ยเป็นอุบาสกที่เลิศทางด้านธรรมกถึกก็คือสามารถอธิบายธรรมได้ลึกซึ้งนะสำคัญคือเป็นฆราวาสไม่ได้บวชด้วยและภิกษุบางรูปก็ต้องมาถามข้อธรรมจากท่านจุดนี้ก็แสดงว่าใครบอกก็มีแต่พระที่รู้ธรรมะนับจิตตคหบดีนี่แหละฆราวาสตัวอย่างนะฮะรู้ธรรมระดับลึกได้ภิกษุก็ยังต้องมาถามธรรมจากท่านเลยครับนี่คือความสำคัญของมหานามะที่ connecting to the dot ทำให้จิตตคหบดีเนี่ยหันมาเลื่อมใสพุทธศาสนาส่วนประวัติที่เหลือของมหานามะไม่ได้ระบุว่าท่านปรินิพพานที่ไหนเมื่อใดเช่นเดียวกันกับสามท่านที่กล่าวมาครับ ท่านที่ห้าคือพระอัสสชิเป็นบุตรของพราหมณ์ในกรุงกบิลพัสเรียกเป็นบุตรของพราหมณ์ที่ทายลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะอีกคนด้วยบิดาเนี่ยก็ได้สั่งเสียให้ออกบวชกับพระพุทธองค์และเช่นเดียวกับพระภัททิยะวัปปะกับมหานามะท่านเป็นพระภิกษุคนที่ห้าหลังจากได้ฟังปกิณกะเทศนาบรรลุโสดาบันในวันแรมสี่ค่ำเดือนแปดจากนั้นก็บรรลุอรหันต์เมื่อได้ฟังอนัตตลักขณสูตรเช่นเดียวกันครับในเวลาต่อมาเนี่ยพระอัสสชิเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถ่อมตัวไม่คุยโม้โอ้อวดมีอิริยาบถที่น่าเลื่อมใสเมื่อพระพุทธองค์อยู่ที่วัดเวฬุวันในกรุงราชคฤห์มีชายหนุ่มนามว่าอุปติสสะเป็นนักบวชสำนักของสัญชัยปริพาชกได้มาพบกับพระอัสสชิระหว่างทางและได้เกิดความเลื่อมใสในสมณะคนนี้ก็เลยนิมนต์ให้ท่านมาแสดงธรรมครับพระอัสสชิจึงตอบอุปติสสะว่าเราเองก็เพิ่งบวชมาไม่นานไม่อาจจะแสดงธรรมโดยละเอียดได้แต่เราจะแสดงธรรมย่อๆให้ท่านพอรู้ความกันแล้วกันจากนั้นท่านก็ตรัสเพียงสั้นๆว่าเยธรรมาเหตุปัปภวาแปลว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุของธรรมนั้นและความดับไปของธรรมนั้นพระศาสดาทรงสั่งสอนอย่างนี้เป็นหัวข้อธรรมที่สั้นๆได้ใจความแต่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาเลยนะครับพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องการเกิดดับของธรรมเหล่านั้นเมื่ออุปติสสะฟังเนี่ยก็บรรลุโสดาบันทันทีและจากนั้นก็เอาข้อความนี้ไปบอกกับสหายชื่อว่าโกลิตะและก็ทำให้เพื่อนของท่านเนี่ยบรรลุโสดาบันตามครับพระอุปติสสะกับโกลิตะก็เลยชักชวนอาจารย์ของตนมีนามว่าสัญชัยปริพาชกทั้งสองก็เลยชวนอาจารย์ของตนมีนามว่าสัญชัยเพื่อไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แต่อาจารย์สัญชัยเนี่ยอีโก้จัดก็เลยถามว่าโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากันทั้งสองก็เลยตอบว่าคนโง่สิท่านอาจารย์สัญชัยก็เลยแถว่าคนโง่ก็จงมาหาเราคนฉลาดนักก็ไปหาสมณะโคดมเถอะนี่แหละครับคนอีโก้จัดนะฮะใครบอกว่าต้องเคารพครูบาอาจารย์ที่สอนผิดไม่จริงครับถ้าเป็นยุคนี้อุปติสสะกับโกลิตะคงโดนหาว่าไม่เคารพครูบาอาจารย์แล้วก็เหยียบหัวครูแน่ๆครับแต่เคยเห็นอยู่ว่าสัญชัยปริพาชกเป็นเจ้าลัทธิที่ดริฟเก่งที่สุดแล้วล่ะครับหลังจากนั้นอุปติสสะกับโกลิตะได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์และชวนเพื่อนสำนักเดียวกันถึงส องร้อยห้าสิบ คน เพื่อไปออกบวชเป็นพระภิกษุ จากนั้นไม่นานอุปติสสะก็ได้ชื่อว่าพระสารีบุตร โกริตะมีนามว่าพระโมคคัลลานะ ทั้งสองเมื่อบรรลุอรหันต์ก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวากับเบื้องซ้ายนะพระสารีบุตรเป็นผู้เลิศทางปัญญา พระโมคคัลลานะเก่งเรื่องฤทธิ์ตามลำดับนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าพระอัสสชิมีความสำคัญเพียงใด นักแสดงธรรมสั้นๆเนี่ยก็มีคนติดตามได้แล้ว เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยมีกิริยาที่สงบเรียบร้อยและงดงาม คนก็เลยเลือกจะหาท่านเองโดยไม่ต้องยัดเยียดคำสอนกับใครครับ พระอัสสชิได้รับการยกย่องจากพระสารีบุตรตลอดชีวิตของท่าน แม้ว่าพระสารีบุตรจะเป็นถึงมือขวาของพระพุทธเจ้า แต่ท่านก็ยังคงนับถือพระอัสสชิในฐานะอาจารย์คนแรก ถ้านารูโตะก็ประมาณนารูโตะนับถือครูอิรุกะ ต่อมาก็เป็นครูจิระยะกับครูคาคาชิครับทั้งนี้ก็ไม่มีระบุว่าพระอัสสชิมีอายุเท่าไหร่นิพพานเมื่อใด แต่ในนิกายมหายานบอกว่าพระอัสสชิทรงสละเนื้อให้หมาป่ากิน อันนี้ก็แล้วแต่ตำราว่ากันไปนะฮะ แล้วแต่วิจารณญาณของท่านจะเชื่อ เรื่องราวของปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็มีเพียงเท่านี้ และคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวใดก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครใน Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ